ก็สวัสดีนะครับผมก็ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Lethal Company นะครับผมก็เป็นเกมที่โด่งดังอยู่ระยะหนึ่งนะช่วงนี้ก็ยังโด่งดังอยู่นะครับผมก็ คุณอยู่กับผม JAYSANG นะก็เลยปีใหม่มาแล้วนะวันนี้วันที่2นะครับผม2 มกราคม ผมก็อยากจะกราบสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะผมที่เข้ามารับชมผม ตลอด จริงๆก็ไม่ได้มีมากมายอะไรขนาด100คนก็ยังไม่มีนะครับผมก็อยากจะเริ่มต้นใหม่ในปีใหม่ๆกับทุกคนนะครับผมอาจจะมีคนมันเข้ามาดูอีกก็ได้แต่ผมก็จะพยายามลงคลิปอยู่เรื่อยๆนะครับผมอาจจะมีบางช่วงที่ผมไม่ได้ลงคลิปนะครับผมก็คือผมเนี่ยติดงานนึงนะก็ ขอโทษด้วยนะผมที่ลงคลิปล่าช้าแต่วันนี้เราก็มีเกมเกมหนึ่งเด็ดๆเลยในปี 2023 นะครับผมมาลองเล่นดูกันนะเดี๋ยวเราเข้าดิสกันไปคุยกับไอ้นายเลยดีกว่านะครับตอนนี้ผมก็ได้ เข้ามาในเกมแล้วนะครับผมก็ อาจจะต้องปิด Push to Talk หน่อยนะครับแต่ว่าผมยังไม่รู้ว่ามันพูดอันนี้ไงเดี๋ยวผมขอแป๊บนึงนะ มันกดอะไรวะ
เดี๋ยวกูไปทางหนีไฟก่อนเลยก็ได้
มันกดอะไรพูดวะ คือไมค์ผมมันดิ้นอย่างนี้เลยนะ เสียงโอเคละ นะ แล้วมันที่ไหนเนี่ยเฮ้ยเหี้ย นึกว่า เขาบอกว่าห้ามพูดในเกมด้วยนะครับก็ผมก็ ไม่อยากจะพูดในเกมมากเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราปิดไปก่อนเดี๋ยวเราเจอพวกมันแล้วเราจะเปิดนะผมจะได้พูดมากหน่อยนะ จะได้อยู่กับท่านผู้ชมเหมือนผมอยู่กับท่านผู้ชมด้วยนะผมก็จะได้ไม่กลัว นะ แล้วกูไม่เข้าตึกสักทีเลยเนี่ยไอ้เหี้ยเขาไปไหนตอนไหนกันแล้วเนี่ย แล้ว เอาลึกไปไหนเลยเฮ้ยโอเคเดี๋ยวเราวิ่งขึ้นยานก่อนดีกว่านะทุกคนนะเพราะว่า มันเหมือนจะอยู่ในยานกันนะเฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเหี้ย นี่คือประตูอะไรกัน ขอสอดแนม เข้าไปด้านใน ข้างมืดเลยนะ ก็นะครับ ค่อนข้างมืดอย่างนี้ก็ต้องกลับยานไอ้เหี้ยท่านผู้ชมผมเกือบหลงเว้ยเมื่อกี้คือ ออกมาจากตรงนั้นใช่ปะ ผมก็มองหน้าไป เราก็ไม่เห็นอะไรเลย ทีนี้ผมก็ ดีนะว่าเราหันซ้ายมาเราก็เจอยานนะผมก็โชคดีไป <laughs> ยานมันอะไรเต็มไปหมดเดี๋ยวแป๊บนึงไหนๆก็ไหนๆละเราขอดูหน่อยสิว่า เขาอยู่ไหนกัน เขาเหมือนจะอยู่ด้านนอกกันนะกำลังเข้าไปในตึกอีกครั้งหนึ่งนะครับ
มันมีแมลงเจ้าที่อยู่อะมันออกมาแล้วนะ
test
เออกูได้ยิน
โอเคเอาไปกลับแล้วเหรอ
มันไม่มีอะไรแล้วเหมือนแมงสาบอยู่ตัวหนึ่งอะในอาคารใหญ่อะ
กูได้ยินเสียงใครเดินไม่รู้กูเดินออกเลย ยังไม่ทันทำอะไรเลยเฮีย
สุดยอด โคตรแมน
<laughs> ไรประโยชน์สิ้นดี อ๋อไอ้ผมยังไม่ทันทำอะไรเลยผมเดินวุ่นๆอยู่ข้างนอกนี่คือผมจบแล้วใช่ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
เหมือนโปไปเอาไปฉายไปถูๆหน้ามันสาบมันโกรธเฉยเลย
เออ
มันไม่ต้องขโมยของมันก็โกรธ
เกมนี้นี่เราต้องพูดในเกมนะผมว่างั้นมันจะได้อรรถรสกว่านะถ้าเราพูดกันในดิสมันจะไม่ได้อรรถรสเท่าไหร่นะทุกคนนะ เออผมเลยคลิปนี้อาจจะ
Great asset
คุยกับไอ้นายกับเบิ้มกับอีกคนเพื่อนเบิ้มอาจจะไม่ค่อยได้คุยกันหน่อยนะผมอาจจะคุยคน
Great asset.
เดียวมากกว่า
Can you believe it, guys?
นะผมก็คลิปนี้ก็อาจจะเงียบเหงานิดนึงเสียงไอ้นายก็ดังเบานิดนึง แต่เดี๋ยวเราเพิ่มเสียงมัน
เฮ้ย อ๋อกูนึกว่าคนหายไปคนหนึ่ง
โอเคตอนนี้เราก็มาเมืองไททันนะผม โอ้โหค่อนข้างดีแต่เป็น texture เลยนะ อันนี้คือผมพูดไปมันไม่ได้ยินผมนะเนี่ย
Corporation ลง
โอเค แล้วก็เข้าไปเลยดีกว่า เฮ้ย map นี้คุ้นๆนะเนี่ย
They can't see shit แบบในเกมแท้ไง
เออ
บอกอยู่
เดี๋ยวว่างๆผมจะไปอัดคลิปใน Roblox นะจริงๆผมอัดไปแล้วตอนวันที่1นะผมตอนที่ผมจะไม่ได้ซื้อเกมนี้มาด้วยซ้ำเลย นะ ก็แต่คลิปนั้นมันเสียไงคลิปนี้มันดูดีกว่าก็เอาคลิปแท้เอาเกมแท้ก่อนนะไอ้อันนี้เกมก๊อปไม่ใช่เกมแท้ไม่ใช่ เออเดี๋ยวเราไปอัดเกมแท้นะอันนี้เป็นเกมก๊อปครับ
ใช่
เข้ามาแล้วโอเคอันนี้เป็นของจริงแล้วเด้อ นี่เราไปกับไอ้นายนะฮะก็ ค่อนข้างน่ากลัว
เทรน
น่ากลัวเลยแหละ
หมดเลยอ่ะ
มืดว่ะ ไม่มีอะไรเลย
ทางตันทางที่กูมา
เหี้ยผี
ก็ต้องการมีนี่ มีเทป
โปมเป็นเหรอ ใครเป็นอะไร
เข้าไป
ครับ เปิด โดนหนอนเปล่าวะเหรอ
กูโดนหลอน
ฮัลโหล
กูโดนผีหลอก
โดนหนอนแก
มีเสียงอะไร
ฮะ
โดนเด็กเหรอโดนเด็กเหรอ
ด้วย
เออโดนผีเด็ก
อ่าฮิฮ่าฮิฮ่า
ไหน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 
มีผีเด็กด้วย
เฮ้ยรอบนี้ไม่ใช่กูเว้ย
มีผีอะไรวะ ไอ้เหี้ย
มันจะมีตลอดมันจะมีผีที่มึงเห็นแค่คนเดียวอ่ะ นั่นแหละของดีเลย
กูกลัว
เออมึงเข้าไปก่อนเลยเข้าไปก่อนเลย
ไม่ต้องกลัวเพื่อนไม่ต้องกลัว
มันต้องมองตลอดนะถ้าไม่มองมันจะเดินมาไหน
เออ
ว้าว
ข้างบนมีของเนี่ย
มันจะยืนแบบว่ายืนมองหน้า โคตรโหลยอ่ะ
โกโกวาโบโกโกวา
อย่ากลัวอย่ากลัวเพื่อน
มันโดดด้วยเหี้ย
ก็กลัว
ชุดโกโกวา บาร์ทุกจ่าย
ก็กลัว
นี่ไง กูตีด้วยพัวเลย
ไม่ได้ไม่ได้เออน้องน้องน้องฆ่าไม่ตาย
ที่จะพูดเลย
เอา
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
ฮ่า หัวแตกแล้วโดนแล้ว
ไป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 กลับก่อนกลับก่อน
เฮ้ยทำไมจอมัววะ
ก็เห็นคนตายไง
เพราะว่ามีคนตาย เอาของเก็บกลับก่อนก็ได้
โอ้โดนไปแล้วหนึ่งคน
ของคุณ เดี๋ยววางกุญแจแล้วเหรอเนี่ยเอาคนมา
ค่อยๆลงอ่ะ ลงทางนี้นี่นี่นี่เห็นไหม
ไหน
มีหลืบอยู่ มันมีหลืบอยู่ไหม จะได้ลงไวๆ
บัก ไอ้บุกใจบักเหรอ
หมาสปอนยังไง
คิดว่านะยังมั้ง
มืดตัว
โปตายไปแล้ว
เนี่ย
ไม่นะ
เฮ้ย The on television น่ะ very good
โอเคคนต่อไปไม่น่าใช่กูเนี่ย
ไปต่อปะเนี่ย
ดูดิ
มองมองในจอ
จะขึ้นต่อไหมตอนนี้กี่โมงแล้ว
11 โมง
เพิ่งเที่ยง
เที่ยง เอาไปต่อ
ไปหนีไฟอีกรอบนึงน่าได้
เอาไปทางดีไฟ โอ้ยแม่ง
โอเคเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะขึ้นไปอีกรอบนะครับผมระหว่างนี้ก็มีอยู่3 คนนะ
โปโดนผีอับคอตาย
ค่อนข้างที่จะน่ากลัวเลยเพราะอีกคนตายไปแล้ว
ยอมเจอไอ้แบทแมนเนี่ยชื่อ อีเด็กดอกเนี่ย ไม่อย่างตัวไม่อย่างเกรียนเลยอ่ะ
อืม
ผมไม่รู้นะว่าตัวที่เขาโดนกันเนี่ยคือตัวอะไรนะ
ก็แบบว่า มึงเห็นกูแล้วมึงจะทำอะไรได้
เพราะผมยังไม่เจอเลย
โอเคได้อีก
เฮ้ยโอ้ยที่กูคนแมว
อืม
นี่ไอเทม
เก็บ
ยาสีฟัน
เอาออกไปข้างนอกก่อนก็ได้
เอาไว้ข้างนอกก่อนนะ
นี่คือทางกลับ
บีบแต่ได้ด้วย
อ่ะ เอามาไม่นู่นเหรอ
เออว่ะกูมีกุญแจอยู่ข้างนอกไหมวะ
ใช่
มีช่วงบางช่วงกระตุกนะผมไม่รู้เป็นเพราะอะไร
ใช่จะบีบแล้ว
ใครมีกุญแจใครมีกุญแจ
ทางนี้ ไม่มีว่ะ
ฮะมีกุญแจวางไว้ข้างนอกเมื่อกี้
หยิบมาแล้วหยิบมาแล้วหยิบมาแล้ว
โอ้แหลกจังวะ
โอเค น้องมีคนหยิบมาแล้ว
ระวังเนาะ
เฮ้ยมีเสียง โอ้โหคนต่อไปคือกูนี่ไง
มึงรู้ไง
ดีน้อง
<laughs> เสียงเฮี้ยนายกล้องยังวะเหี้ย
ไปทุกคนโชคดี ไปกูกับพริบตาแล้วมันหายไปละ
ไม่มีหรอก
กูโดนคนต่อไป
รู้ไง
กูเตรียมตัวมากูวิ่ง
รู้ไง เฮ้ย
ก็มันโผล่ไว้กูเห็นนะนี่ไง
เก็บ
แต่ผมไม่เห็นอะไรเลย
กูเก็บไปสองอย่างแล้วเก็บไปสองอย่างเต็มแล้วตัวกูเต็มแล้ว
ฝากงั้นกลับเลย
กลับเลยก็ได้
อ๋อกูเห็นมันอีกแล้วเห็นมันอีกแล้วมันมองหน้ากูอีกแล้ว
มาวิ่งมา
เหมือนเวลากูใกล้หมดแล้ว
วิ่งกลับ
กูว่านายมันคิดมาก ไม่มีใครมองหรอก ไม่คิดเยอะ เกลือเกลือ เกลือเกลือเกลือ ไอ้นายตายแล้ว
จ้า
ไม่รู้มั่ว แต่มันไม่ออกมาเลยดิ
ถ้าไม่ออกมา ค่อยลงนะ
โอ้ย ผมคิดว่าไอ้นายน่าจะเสียชีวิตแล้ว
โอเคเขาตายแล้ว
<laughs> นี่ไง เรียบร้อยอุ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยชิบหายแล้วเบิ้มกูเจอมาแล้ว มาอยู่หน้าประตูเราเนี่ย
ไปถึงน้องเบียร์นะจ้องมันไว้ได้ไหม
เบิ้ม ไปกันเลยดีกว่า
จ้องมันไว้ได้ไหม
ไม่ได้ยินเสียงเบิ้มแล้วเสียงมันก้องหมดแล้ว เบิ้ม
จะ
มันลายต่อไปคือกูเว้ย รีบไปเถอะ
จ้องมันไว้ได้ไหมจ้องมันไว้
จ้องมันไว้ได้
จ้องมันไว้
ไม่เห็นแล้ววะ
มีของอะไรอยู่ข้างบนอยู่ไหม
ไม่มีแล้ว เราเหลือสองคนแล้วเนี่ย
โอเคถ้างั้นกลับ
กลับเลย เฮ้ย ไปแล้วไอ้โง่ ลาก่อน ชี้หน้าชี้หน้าด้วยกูชี้
ด้วยสี่อย่างเลยแบบไอ้เนี่ย
หมอกขึ้นว่ะ
ไอ้ตกเยอะแต่หมอกเยอะใช่ไหมเนี่ย
ว่าหมอกหนามาก
มองไม่เห็นเหี้ย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตอนนี้นี่มาตรงเสาไฟมาตรงเสาไฟ
อ๋อกูขึ้นบันไดมาแล้ว
อ๋อเห็นแล้ว
เนี่ยมองมาเลยไม่เห็นเลย ตามเสียงข้ามา
<laughs> เสียงเข้ามาไอ้เหี้ย
One Piece
เจ๊นายแม่งอย่างเหี้ยเลยมึงกล้องตลอดเวลาเลย
ไปหา
อย่ามาเข้าตึกเลยกล้องแล้ว
วันพี
แกไม่แกชมาใจอ่ะ
โอ้
ซ
One Piece is real
เราเจอของเลยเว้ย อ่ะประตูนี้ก่อนเลย
อย่าถือนานอย่าถือนาน
มืดดิ
อย่า ตายแล้วไปทางอื่น
เกมนี้นี่ยิ่งเราเล่นนานๆเข้านะครับผมอาจจะได้ตังค์เยอะนะแต่ว่า
ถืออะไร
ความน่ากลัวมันก็จะ
โอ้
อย่าถือหน้ากากนาน
ทวีคูณ
ถืออะไร
อย่าเปิดอ่ะ
อ๋อ
อืมเอาเก็บกลับเดี๋ยวนี้เลยอย่างเงี้ย
ไป เฮ้ยรูบิก
ไอ้เหี้ยนายกันเป็นไร อ่ะมาละ
มาเพื่อน
อะไรอ่ะอุ้ยรูปภาพ
รูปอะไรไม่รู้
เฮ้ยไอ้นายบ่นเลย
เฮ้ยรูปภาพดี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 
เฮ้ยรูปภาพเหรอ
ได้รูปภาพได้รูปภาพ
ไปวางนอกกัน
เออเฮ้ยมันเกิดมาแล้วนะ มอนมันออกมาแล้วนะระวัง
เอากลับเลยนะได้ล็อตหนึ่ง
จะเอาของไปเก็บก่อนไหม เออ เอามา ไปล็อตหนึ่ง
เก็บ
อืม
เก็บเก็บเก็บ
เย็ดเพียด
มันกระโดดอย่างนี้ได้เลยก็ไม่รู้
God damn
เอ้า แล้วเมื่อกี้กูหยิบอะไรมาไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้ย PM 2.5 ฝุ่นเยอะเหลือเกิน
ตอนนี้จมูกกูมีแต่ฝุ่นแล้วเนี่ย
ไปว่ายน้ำบึงบรเพชรดิ
ถ้างั้นไปนี่ไหมไปทางหนีไฟ
เออก็ดีนะ
ได้
คลิปนี้อาจจะท้าทายนิดนึงนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดผมพูดใหม่เยอะก็
เกิดว่า
อาจจะจบ
อ๋อเดินคือเดินเลยเหี้ย
โอ้ my god
อู้เต็มเลย
ค่อยๆค่อย
เฮ้ย
โอ้ยกอบลินกอบลิน
ๆอย่าถือหน้ากากนะโอเค
มีใครได้ไหม
ผมจำได้อยู่ว่ามันพูดถึงหน้ากากกันอยู่นะผมก็เลยรีบขับเลย
เออ เออ เจ
ว่า
เจได้หน้ากาก
เอาปะล่ะเอาปะล่ะนี่ไม่ถืออะ เฮ้ยใครได้ฟันปลอมวะ
เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย
ได้ฟันปลอมมา
อันนายเอาไปให้แม่มึงนี่ฟันปลอม
เสียงอะไรวะ
ระวังระวัง
เสียงอะไรไม่รู้อะ
ไม่รู้
ได้ยินปะ
ได้ยิน
ได้ยินได้ยิน
ไอ้นั่นป่ะไอ้นัทแคคเกอร์ป่ะเสียงมันเหมือนไขลานเลย
เออใช่
อ้าวนี่ทางประตูหลักอยู่นี่
อ๋อโอเคโอ้ได้อยู่
เชื่อมกันนิดเดียว อ๋อนี่ไงฟันปลอมไม่ดังมาจากข้างใน
ฟันปลอมเยอะ
น่ะมีขวดอันนี้อยู่ข้างนอก
เอาจะกลับเลยไหม
เฮ้ยเราก็ได้เยอะนะ เลยป่ะเยอะว่ะ
ไม่แต่ว่ามัน
ครบอย่าง
หนึ่งอะ
เอาไง
เอา กลับไปเอากลับไปเก็บสองคนไปกลับไปเก็บสองคน
อ่า
ไปไหนกันวะ
อยู่ข้างล่างเนี่ย
เออ
โยนของลงมาดิ โยนมายังเนี่ย
เฮียโอ้ย
เอา
เป็นไร
แล้วมันมีลูก
โอเคโอเคเดี๋ยว
โอ้ยโดน
จะบีบ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะครับ เฮ้ยเบิ้ม ข้างในมีไอ้นายเข้ายัง
What's up นายน่าจะเข้าไปแล้วมั้ง
มีอะไรเปล่า
มันมืดตื้อไม่มีไฟอะมองอะไรไม่เห็นเลย
<laughs>
อ่ะทางนั้นก็กลับก่อนก็ได้เพราะ เออ
นายมานะ
ขั้นของเงินคือ700เป็นไงโปกลับเลยปะ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
ซื้อไฟฉายแล้ว
ไม่เห็น
เอ้ยระวังระวัง
อะไรวะ
หมา หมามันเดิน
อ๋อเออวะ
ไม่เห็นนะ ในเรดาร์
อืม
โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบก็
คลิปเดียวก็ได้ละ
เออ
อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ด้วยนะครับผม
แต่อย่าตายกันหมดอะประเด็นอะถ้าตายกันหมดก็
สำหรับ ใครที่เข้ามาดูแล้ว
ของก็หลุด
ถ้าไม่ตายหากันหมด
ถูกใจนะครับผมอยากให้อัด
ก็เอา
คลิปอีกนะผมก็
มีนี่เวลาม
คอมเมนต์บอกมาได้นะครับผม
ี วอกกี้ทอกกี้ไปแล้วก็ให้คนหนึ่งเฝ้า
ตอนนี้ผมก็เล่นไปเรื่อยๆก่อนนะครับ
มี
อยู่ข้างในอ่ะ
โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย